เราจะแบ่งเป็น2ทีมผมกับนุจะสอบปากคำลูกน้องผู้ใหญ่อยู่ที่นี่ ส่วนไอ้ฉัตรกับจ่าแบงค์จะไปสอบชาวบ้านข้างนอก เดี๋ยวพอผมสอบลูกน้องผู้ใหญ่เสร็จค่อยตามไปสมทบไอ้ฉัตรต่อ เทวินบอกแผนคร่าวๆให้ทุกคนได้รับฟัง เดี๋ยวผมจะไปคุยกับคุณฉัตรเอง ผู้ใหญ่ปรีดาบอก ถ้าชาวบ้านรู้ว่ามากับผม พวกเขาต้องให้ความร่วมมือเต็มที่แน่นอน ฉัตรชัยหันไปพยักหน้า ขอบคุณมากครับผู้ใหญ่แต่ผมคิดว่า ไม่ต้องห่วงครับ ผมจะไม่เข้าไปก้าวก่ายการสอบปากคำของคุณแน่นอน จะคอยยืนดูอยู่ห่างๆงั้นก็ได้ครับ โอเค ถ้าไม่มีปัญหาอะไร เราเริ่มงานกันดีกว่า ชาวบ้านคนที่หนึ่ง คุณพี่ชื่ออะไรครับฉัตรชัยถาม ชื่อตุ๊กค่ะ หญิงวัย60เศษตอบด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ชื่อจริงชื่อสถาพรขายหมูปิ้งอยู่หน้าปากซอยนี่เอง ครับและในคืนนั้นคุณพี่ได้ งานสนุกมากค่ะ เธอตอบโดยไม่รอคำถาม ผู้ใหญ่ปรีดาแกใจดีจริงๆนะคะได้ดิบได้ดีแล้วไม่ลืมชาวบ้านตาดำๆแบบพวกพี่จัดงานเลี้ยงซะใหญ่โตขนาดงานบวชลูกไอ้ชายลูกไอ้ชาติยังไม่ใหญ่เท่านี้เลยค่ะ เมื่อก่อนน่ะผู้ใหญ่แกก็ไม่ได้ร่ำรวยเหมือนตอนนี้หรอกตอนนั้นแกอุดหนุนหมูปิ้งร้านพี่เป็นประจำ แกเป็นคนดีดีดีช่วยคนโน้นคนนี้ใครไม่มีงานแกก็หาให้ดูอย่างไอ้หอสิผู้ใหญ่แกยังเมตตามันเลย ฟ้าคงเห็นเข้าเลยประทานให้แกมีอย่างทุกวันนี่ไง แล้วเห็นไหมพอแกรวย แกก็ไม่ลืมพี่ เวลาผ่านร้านพี่ทีไรแกเหมาหมดทุกที แต่จะว่าไปผู้ใหญ่ก็มีเรื่องน่าเป็นห่วงอยู่นะคะ ฉัตรชัยแสดงแววตาสงสัย ห่วงอะไรเหรอครับ เธอชำเลืองมองผู้ใหญ่ที่ยืนอยู่ด้านหลังแล้วหันมาก้มกระซิบ พี่ว่าแกใจดีมากไป งานไหนแกก็รับเป็นเจ้าภาพใส่ซองทีละ 3-4 พัน เวลาใครมีปัญหาขัดสนอะไรถ้าช่วยได้แกก็ช่วย พี่ละเป็นห่วงจริงๆ กลัวแกจะหมดเนื้อหมดตัว โธ่คุณพ่อมหาจำเริญ ลูกน้องผู้ใหญ่คนที่3ชื่ออะไรครับเทวินถาม ชายร่างผอมท่าทีลุกลี้ลุกลนตอบ จอยครับ หมายถึงชื่อจริง อ๋อผมชื่อจรูน ในคืนเกิดเหตุคุณจรูนทำอะไรบ้างครับ ผมมีหน้าที่จัดเตรียมมีดกับดาบ ดาบเหรอ เอาไว้หั่นแตงโมนะครับ อ๋อ แล้วคุณจรูนได้กินแตงโมหรือเปล่า กินครับ จำได้ว่ากินไป2 คำ แล้วเป็นไงบ้าง ขี้แตกนะสิ ชาวบ้านคนที่8ผมชื่อปีเตอร์ครับ ว่าแต่ผมให้ปากคำจ่าไปวันนั้นแล้วนี่ ก็พี่คนนี้เขาอยากได้ข้อมูลเพิ่ม จ่าแบงค์บอก เขามองดูชายชุดสูทตั้งแต่หัวจรดเท้า งั้นก็ได้ครับ ช่วยบรรยายเหตุการณ์ในคืนนั้นหน่อย ก็ เขายืนนึกอยู่ครู่หนึ่ง เหม็นชิบหายเลยครับ ใครไม่รู้แม่งลงไปขี้ในบ่อน้ำเข้าใจนะว่าท้องเสียกันหมด แต่พุ่มไม้แถวๆนั้นก็มีไม่รู้มันเอาสมองส่วนไหนคิด แล้วคุณปีเตอร์ลงไปทำอะไรแถวบ่อน้ำเหรอครับ ก็ลงหาน้ำล้างตูดนะสิตอนนั้นมันมืดกระโดดโครมลงไปไม่ทันได้มองก้อนเหลืองๆเนี่ยลอยเต็มไปหมด ลูกน้องผู้ใหญ่คนที่13คืนนั้นคุณไพศาลทำอะไรครับ
ผมมีหน้าที่เฝ้าแตงโมของผู้ใหญ่
หมายความว่า คุณต้องอยู่กับแตงโมลูกนั้นตลอดเวลา
ถ้าคืนนั้นอ่ะใช่
งั้นถ้าสมมุติว่ามีคนร้ายลอบเข้ามานำยาพิษใส่แตงโม คุณก็ต้องรู้
ต้องรู้สิครับ ในโรงเรือนมีกล้องวงจรปิดอยู่3ตัว ถ้าคนร้ายลอบเข้ามาโดยที่พวกเราไม่รู้ มันก็คงจะเป็นมนุษย์ล่องหนแล้วล่ะ
ชาวบ้านคนที่19ผมชื่อยอด ชื่อจริงสิ ก็ยอดนั่นแหละครับ อ๋อครับแล้วในงานนั้นคุณยอดทำอะไรบ้าง เท่าที่จำได้ก็นั่งกินอาหารดูดนตรีเหมือนคนอื่นๆนะ ครับ แต่จากรายงานของตำรวจมีคนบอกว่าคุณกับเพื่อนร่วมโต๊ะเหมาเบียร์ไปครึ่งถัง ตั้งแต่งานยังไม่เริ่ม มันก็จริงนะ ว่าแต่มันเกี่ยวกับเรื่องแตงโมตรงไหนครับเนี่ย ลูกน้องของผู้ใหญ่คนที่20หน้าที่ของผม ก็คอยดูแลความเรียบร้อยในงาน หมายถึงคอยป้องกันพวกทะเลาะวิวาทเทวินว่า นั่นก็ใช่แต่หลักๆจะคอยกันไอ้หอออกจากงานมากกว่า ทำไมเหรอครับอนุวัฒน์สงสัย อ้าว เขาแสดงสีหน้าแปลกใจ คุณโดนมันกระโดดใส่ไปเมื่อวานยังจะถามอีกเหรอ ชาวบ้านคนที่22พวกคุณหากางเกงผมเจอหรือยัง ฉัตรชัยกับจ่าแบงค์หันมองหน้ากันอย่างมึนงง กางเกงอะไรครับ ก็กางเกงของผมไงนี่คุณไม่รู้เหรอว่ากางเกงผมหาย เราไม่ได้ ให้ตายเถอะตำรวจเนี่ยมันทำงานช่วยจริงๆ ตอนที่ชุลมุนมันมีไอ้พวกมิจฉาชีพออกอาละวาด ผมวิ่งเข้าไปขี้ในพุ่มไม้ถอดกางเกงทิ้งไว้ข้างๆหันกลับมากางเกงหาย ลูกน้องผู้ใหญ่คนที่25ผมเดินตรวจเวรยามอยู่แถวๆโรงเรือน ทำไมต้องเดินด้วย เพราะผู้ใหญ่สั่งนะสิ แล้วทำไมผู้ใหญ่ถึงสั่ง เห็นแกบอกว่ากลัวมีคนลักลอบเข้ามาทำลายแตงโมของแกนะสิ มีคนจะทำลายแตงโมเหรอครับ ใช่ ผู้ใหญ่แกเชื่อว่ามีคนต้องการให้แกขายหน้าในคืนนั้นแกก็เลยจัดเวรยามเข้มเป็นพิเศษ แล้วเจอสิ่งผิดปกติไหม ถ้าไม่นับไอ้คุณห่อเดินไปเดินมาผมว่าไม่น่าจะมีอะไร ชาวบ้านคนที่ 27 มันเป็นคืนที่บัดซบที่สุดในชีวิตเลยล่ะครับ ไม่รู้ไอ้พวกที่วิ่งเข้าห้องน้ำทัน มันทำบุญด้วยอะไร แล้วคุณทำยังไง ผมก็วิ่งหาพุ่มไม้นะสิ แต่แม่งซวยชิบหาย ดันเข้าไปในดงตะไคร่ คุณตำรวจคิดดูสิ ไอ้ตอนขี้ก็ว่าลำบากแล้ว ตอนล้างแม่งจะลำบากขนาดไหน แล้วคุณล้างยังไงครับ หรือปล่อยไว้แบบนั้น จะบ้าเหรอครับ ปล่อยไว้แบบนั้นก็เหม็นตายนะสิ แต่ตอนนั้นผมยังดวงดีนะ ไม่รู้ใครที่ไหนมันโยนกางเกงมาให้ ผมหันซ้ายแลขวา กางเกงใครไม่รู้ เลยหยิบมาเช็ดตูด ตอนนี้เอากลับไปซักให้แล้ว แต่ไม่รู้เจ้าของยังอยากได้คืนหรือเปล่า ลูกน้องผู้ใหญ่คนที่ 28 ชื่ออะไรครับ เทวินถาม ต้องสอบผมด้วยเหรอ ผมเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่นะ คืนนั้นคุณอยู่ในงานไหมล่ะ อยู่ครับ แต่คืนนั้นผู้ใหญ่ก็อยู่นะไม่เห็นโดน ผมว่าเรานั่งสอบแกไปคืนก่อนแล้วนะ แถมสอบทั้งคืนด้วย อนุวัฒน์เสริม อ๋องั้น ผมชื่อโจ๊กครับ ชื่อจริง จรัสวิทย์ครับ คืนนั้นผู้ช่วยทำอะไรบ้างครับ ก็ทำทุกอย่างนั่นแหละครับ ดูแลเวทีอาหารแขก แล้วก็จัดเตรียมพิธีการต่างๆ แล้วเจออะไรผิดปกติหรือเปล่า อ๋อ ผมเจอลูกน้องอู้งาน กับโดนพวกขี้เมากวนตีนนิดหน่อย นั่นนับว่าผิดปกติหรือเปล่า ชาวบ้านคนที่ 37 จากบันทึกของตำรวจ คุณเดชไม่ได้กินแตงโม ใช่ครับ คืนนั้นผมรอดมาได้อย่างหวุดหวิด ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ เดชล้วงพระเครื่องที่แขวนไว้ใต้เสื้อออกมาแสดง นี่หลวงปู่ขมวัดมยม รุ่นที่ 74 คุณตำรวจเชื่อไหมครับ ถ้าไม่ได้ท่านสภาพผมคงไม่ต่างจากคนอื่น ยังไงเหรอครับ ตอนนั้นเด็กเสิร์ฟเอาแตงโมมาส่งที่โต๊ะครับ น้องเขาบอกว่าหยิบได้คนละชิ้น เพื่อนผมมันก็หยิบกัน จนเหลือชิ้นสุดท้ายเป็นของผม คุณเชื่อไหม ในจังหวะที่ผมกำลังจะหยิบเข้าปาก หลวงปู่ขมดลใจให้คุณไม่กินมันเข้าไปใช่ไหมครับ จ่าแบงค์สันนิษฐาน เปล่า เด็กเสิร์ฟมันสะดุดหินแตงโมกลิ้งไปบนพื้น อดแดก แล้วมันเกี่ยวหลวงปู่ขมตรงไหน เกี่ยวสิ หลังจากนั้นเด็กเสิร์ฟก็ขอโทษผม แล้วเดินไปหยิบชิ้นใหม่มาให้ ผมรับมากำลังจะกิน คราวนี้หลวงปู่แสดงอิทธิฤทธิ์ เปล่า เพื่อนที่นั่งข้างๆ แม่ง คว้าไปต่อหน้าต่อตา ตอนนั้นก็โกรธหรอก แต่ตอนนี้สมน้ำหน้า ว่าแล้วนายเดชกับจ่าแบงก์ก็ระเบิดหัวเราะออกมา ขำๆนะคุณนักสืบ ฉัตรชัยยืนยิ้มแย่ๆ ทำไมกูต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย คงจะหมดทุกบ้านแล้วนะครับได้อะไรเพิ่มบ้างล่ะ ผู้ใหญ่ปรีดาเอ่ยถาม พระอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้าขณะนี้เป็นเวลาหัวค่ำทุกคนหลบเข้ามานั่งพักในศาลาริมน้ำท้ายวัดประจำหมู่บ้าน ก็มีนิดๆหน่อยๆนะครับ ฉัตรชัยว่าพลางนั่งเปิดดูรายชื่อคนในงานวันนั้น ไอ้นิดๆหน่อยๆของคุณนี่ มันคืออะไรเหรอ ผู้ใหญ่สงสัย ผมคุยกับเพื่อนแล้วครับ จากปากคำของทุกคนไม่มีใครพบคนแปลกหน้าเข้ามาป้วนเปี้ยนคืนนั้น เทวินบอก แล้วมันหมายความว่ายังไง ก็แสดงว่าคนร้าย อาจจะเป็นคนในนะสิ เมื่อได้ฟังเช่นนั้นผู้ใหญ่แววตาลุกวาว จะจริงเหรอครับ นี่ก็แสดงว่าผู้ต้องสงสัย คือลูกบ้านของผมใช่ไหม แคบกว่านั้นอีกครับ จากปากคำของชาวบ้าน ไม่มีใครเฉียดใกล้แตงโมนั่นสักราย แสดงว่ามีโอกาสสูงมากที่คนร้ายอาจจะเป็นลูกน้องของผู้ใหญ่ จะจริงเหรอ ผู้ใหญ่แสดงสีหน้าตกใจ หรือจะเป็นไอ้หนอนที่ผมกำลังหาตัวอยู่ ก็เป็นไปได้นะครับ ถึงตอนนี้จะยังสรุปไม่ได้ว่ามีคนร้ายจริงหรือเปล่า แต่ผมก็ต้องให้ความสนใจกับเรื่องหนอนมากขึ้น ได้เลยครับ ผมยินดี ที่จะให้ข้อมูลทุกอย่างที่คุณต้องการ ถ้ามีอะไร เดี๋ยวนะ จู่ๆฉัตรชัยก็ร้องออกมาขณะสายตาจับจ้องไปยังรายชื่อ ทุกคนหันขวับ มีอะไร มันยังเหลืออีกบ้านที่เรายังไม่ได้ไป เขาตอบ อ้าวไหนมึงบอกว่าสอบหมดแล้ว ก็กูเพิ่งนึกได้บ้านนี้กูข้ามไปเพราะมันอยู่ไกล ผู้ใหญ่ขยับเข้าไปใกล้ ไหน ขอผมดูหน่อย ฉัตรชัยส่งรายชื่อให้ดู หลังนี้นะครับ ผู้ใหญ่จ้องมองไปยังรายชื่อนั้น ทว่าทันทีที่เห็นเข้าสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไป นั่นนี่มัน สองนักสืบเห็นผู้ใหญ่ที่กำลังสีหน้าวิตกจึงร้องถาม มีอะไรหรอครับ ผู้ใหญ่ไม่ได้ตอบคำถามเขาเงยหน้าสบตาทั้งสอง ผมว่าพวกคุณข้ามบ้านหลังนี้ไปเถอะ เมื่อได้ยินเช่นนั้นทั้งสองแสดงสีหน้าประหลาดใจ ทำไมล่ะครับ เราจำเป็นต้องสอบทุกคนในงานเท่าที่จะสอบได้นะ เทวินบอก แล้วคนคนนี้ก็เป็นหนึ่งในคนที่ไม่ได้กินแตงโมด้วยนะครับ ฉัตรชัยเสริม แต่นี่มันก็ใกล้จะมืดแล้วนะไว้ค่อยมาพรุ่งนี้จะดีกว่า เรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหาครับพวกเราอยากให้มันจบๆภายในวันนี้ เมื่อได้ฟังเช่นนั้นผู้ใหญ่ก็ถอนหายใจออกมา ถ้างั้น ผมเกรงว่าพวกคุณ คงต้องไปเองแล้วล่ะ อ้าวทำไมล่ะ เขาลุกขึ้นยืน มองมายังสองเจ้าหน้าที่ด้วยท่าทีเคร่งขรึม บ้านหลังนั้นมันอยู่หลังป่าช้าท้ายวัด พวกคุณเป็นคนนอก คงไม่รู้อะไรสินะ คนที่คุณกำลังจะไปสอบปากคำ คือตาด้วง ถ้าอยากลองดีกับคนที่ปากหมาที่สุดในหมู่บ้านของเราก็เชิญ ส่งตรงนี้เองเหรอ เทวินร้องถามเมื่อรถกระบะของผู้ใหญ่ปรีดาหยุดจอดบริเวณท้ายศาลาวัด ตรงหน้ามีทางเดินเล็กๆทอดยาวเข้าไปด้านในป่าละเมาะ ป่าที่เคยเป็นสุสานของศพไร้ญาติ ถ้าเข้าไปข้างใน มันกลับรถลำบากนะ ผู้ใหญ่บอก อีกอย่างตาด้วงเจ้าของบ้านยิ่งดูอยู่ด้วย กลัวแกจะเอาอะไรเขวี้ยงใส่รถ พวกคุณเดินไปตามทางอีกหน่อย ไม่ถึง100 เมตรหรอก เดี๋ยวผมกับไอ้โจ๊กจอดรถคอยที่นี่100 เมตรเลยเหรอครับ ใช่ ผมถึงได้บอกไงให้กลับมาใหม่พรุ่งนี้เช้า ตอนนี้มันเริ่มจะมืดแล้วข้างในเป็นป่าช้าเก่าซะด้วย เทวินชำเลืองมองไปตามทาง ไม่เห็นวี่แววของแสงสว่างหรือสิ่งมีชีวิต ผมว่าเราอุตส่าห์มาถึงตรงนี้แล้ว คงจะถอยกลับไม่ได้หรอกครับ ได้ฟังเช่นนั้นผู้ใหญ่ก็โบกมือให้อีกฝ่าย งั้นก็โชคดีแล้วกันครับ จ่ารู้จักลุงด้วงคนนี้ไหมครับ เทวินพยายามหาเรื่องคุยเพื่อกลบบรรยากาศหน้าวังเวงตลอดสองฝั่งทาง ก็ไม่ได้รู้จักอะไรมากหรอกครับ แต่ก็พอได้ยินเขาเล่าต่อๆกันมาบ้าง เล่าให้ฟังหน่อยสิ ครับ รู้สึกว่า ลุงดวง แกจะเป็นสัปเหร่อประจำวัดอยู่บ้านคนเดียวไม่มีญาติพี่น้องที่ไหน ถึงว่า บ้านแกเลยอยู่หลังป่าช้า แล้วเรื่องที่ผู้ใหญ่ว่าแกปากเสียล่ะ เรื่องนี้ก็พอได้ยินมาเหมือนกัน ได้ยินพวกชาวบ้านพูดกันว่า ลุงดวงแกเป็นคนพูดตรงไปซะทุกเรื่องนะครับ ประมาณพวกขวานผ่าซาก งั้นก็ดีสิ ฉัตรชัยบอก เรามาที่นี่ก็เพราะอยากฟังอะไรที่มันตรงๆนี่แหละ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีอะไรมากกว่าพูดตรงนะ จ่าแบงค์สันนิษฐาน แกคงจะเป็นตาแก่เอาแต่ใจไม่เกรงใจใคร ขนาดที่ว่าทั้งหมู่บ้านแทบไม่มีใครอยากจะพูดกับแก ไม่เป็นไรหรอก เราคุยแป๊บเดียวก็กลับแล้ว แค่อยากจะรู้ว่าทำไมแกถึงไม่กินแตงโม บันทึกที่สอบปากคำในคืนเกิดเหตุก็บอกไว้แล้วนี่ครับ จ่าแบงค์บอก ครับผมอ่านแล้ว มันเขียนไว้ว่าตอนที่สอบปากคำ แกเมาอยู่ไม่ใช่เหรอ ผมเลยคิดว่าตอนนั้นแกอาจจะยังนึกอะไรไม่ค่อยออก เลยอยากจะถามดูอีกที แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้แกไม่ได้เมา อนุวัฒน์สงสัย ไม่รู้เหมือนกัน คงต้องลองเสี่ยงดู นั่นไงบ้านกูเห็นหลังคาละ ฉัตรชัยชี้นิ้วไปยังบ้านไม้ยกสูงสภาพทรุดโทรมตั้งอยู่บริเวณสุดทางเดิน ปัง เสียงปืนดังสนั่นขึ้นหนึ่งนัด เจ้าหน้าที่ทั้งสี่ตกใจ มือคว้าไปที่กระบอกปืนข้างลำตัว อนุวัฒน์รีบก้มลงบนพื้น เฮ้ย พวกเองเป็นใครนะ เสียงใครคนหนึ่งดังออกมาจากบ้านไม้หลังนั้น นักสืบเงยหน้าหันขวับไปยังต้นเสียง พบชายแก่นายหนึ่งโผล่หน้าออกมาจากหน้าต่าง ในมือถือไรเฟิลเล็งปากกระบอกมายังเขากับเพื่อน เฮ้ย อย่านะ เราเป็นตำรวจ ไม่เชื่อ พวกตีนแมวนะสิไม่ว่า ตำรวจส้นตีนอะไรมาเดินแถวนี้ ชายแก่มองมาอย่างหวาดระแวง ปากไรเฟิลยังเล็งมาที่พวกเขา ผมเป็นตำรวจ จ่าแบงค์ตะโกน ดูนี้ ดูที่ชุดผมสิ ชายแก่เพ่งสายตาไปยังชายในชุดกากี เขามีท่าเปลี่ยนไปเล็กน้อย แต่ยังไม่ยอมลดปากกระบอกปืน ผมขอล้วงกระเป๋าหยิบตราก่อนนะลุง เทวินร้องบอก ล้วงเข้าไปหยิบตราในกระเป๋าออกมาแสดง ผมเป็นเจ้าหน้าที่ MXT อยากจะมาขอสอบปากคำลุงหน่อยนะ ชายแก่แสดงอาการลังเลอยู่สักพัก ปากคำอะไรของพวกเองวะ ข้าไปทำผิดอะไร ลุงไม่ได้ผิดครับ ฉัตรชัยร้องบอก เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง แต่ตอนนี้ช่วยลดอาวุธลงก่อนได้ไหม ไม่ได้เว้ย ตรานั่นเป็นของจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แถมมากันทั้ง4 คน ข้าดูแล้ว น่าจะพกปืนคนละกระบอก แบบนี้คงให้เข้ามาไม่ได้ ไม่เอานะลุง พวกผมมาดี จ่าแบงค์ก้าวเท้าไปด้านหน้า ชายแก่ขยับไรเฟิลทำทีจะยิง เฮ้ย อย่าเข้ามานะ จ่าถอยกลับ โถ ลุง พวกผมเป็นตำรวจจริงๆ ถ้าลุงไม่เชื่อ ก็ลองโทรไปแจ้งตำรวจสิ บอกไปเลยว่าผู้ร้าย4 คนจะเข้าบ้าน เดี๋ยวเพื่อนผมมาก็รู้เอง ข้าไม่มีโทรศัพท์เว้ย ชายแก่ตะโกนสวน แล้วถึงจะเป็นตำรวจจริงๆ ข้าก็ไว้ใจไม่ได้ ยกกันมาแบบนี้ มีหมายค้นหรือเปล่าวะ เมื่อได้ยินคำว่าหมายค้น ทั้งสี่หันมองหน้ากันอย่างทำอะไรไม่ถูก นั่นไง ถ้าไม่มีก็ไสหัวไปซะ เทวินหันกลับมาพยายามเจรจา ลุงครับ เราแค่อยากจะขอความร่วมมือนิดหน่อย ขอผมคุยด้วยสัก5 นาทีจะได้ไหม ไม่ เสียเวลาดูละครของข้า จู่ๆพวกเองก็โผล่มาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย มันรบกวนเวลาชาวบ้านเขารู้ไหม แต่นี่เป็นคดีสำคัญนะครับ แล้วลุงก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย คดีอะไรของเองวะ ชายแก่ยืนนึกอยู่พักหนึ่ง อ๋อ ข้านึกออกแล้ว คงจะเป็นเรื่องแตงโมบ้านในปรีดาใช่ไหม ข้าจำได้ว่าข้าให้ปากคำกับตำรวจไปตั้งแต่คืนนั้นแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ครับลุงให้ไปแล้ว แต่พวกเราแค่อยากจะถามเพิ่มนิดหน่อย จะถามหาอะไรอีก พวกเองคงว่างมากสินะ นี่ข้าต้องเสียภาษีให้พวกเองมาทำเรื่องรบกวนเวลาชาวบ้านแบบนี้เหรอ เทวินพยายามระงับอารมณ์ขุ่นเคือง ลุงครับ เราจำเป็นต้องถาม ลุงก็รู้ตัวนี่ ว่าตัวเองเป็นหนึ่งในคนที่ไม่ได้รับสารพิษในคืนนั้น ถ้าจะให้พูดตามตรง ตอนนี้ลุงเข้าข่ายผู้ต้องสงสัยแล้วนะ ไม่คิดจะแก้ต่างให้ตัวเองหน่อยเหรอ ฮะ ข้าเนี่ยนะผู้ต้องสงสัย ชายแก่แสดงสีหน้าประหลาดใจ ส้นตีนเถอะ เดี๋ยวนี้พวกตำรวจมันโง่กันขนาดนี้เลยหรือวะ มันไม่มีหรอกคนร้ายที่พวกเองตามหาน่ะ ไม่รู้จริงๆเหรอว่าแตงโมหานั่นมันเน่า พอแดกของเน่าๆแบบนั้นเข้าไป มันก็ต้องขี้แตกเป็นธรรมดา แต่เรายังไม่สามารถสรุปได้นะครับว่าแตงโมเน่าหรือไม่เน่า มีคนตั้งใจหรือไม่มี เรามาที่นี่ก็แค่อยากให้มั่นใจว่า ไม่ได้พลาดอะไรไปเท่านั้นเอง ถ้างั้น พวกเองก็กลับไปเถอะ ข้ามันก็แค่ตาแก่คนหนึ่ง ถ้ามันมีคนร้ายอย่างที่เองว่าจริงๆ ข้าก็ไม่รู้ไม่เห็นอะไรหรอก ครับ เดี๋ยวเรากลับแน่ๆ แต่ไหนๆก็มาแล้ว ผมอยากจะขอถามสักคำถามได้ไหม ชายแก่นึกลังเลอยู่สักพัก แต่ยังไม่ทันจะให้คำตอบ ทำไมคืนนั้นลุงถึงไม่กินแตงโมของผู้ใหญ่ครับ เมื่อได้ยินคำถามเขานิ่งไปครู่หนึ่ง เออ ก็ได้วะ ที่ข้าไม่กินก็เพราะไอ้แตงโมลูกนั้นมันผิดธรรมชาติ แตงโมบ้าอะไร ลูกเท่าถังแก๊ส ไม่รู้ไอ้ผู้ใหญ่มันใส่สารอะไรลงไป ข้าไม่กล้ากินหรอก ทีนี้พวกเองพอใจ แต่ผู้ใหญ่เขาก็บอกนะครับว่าใช้ปุ๋ยอินทรีย์ล้วนๆ เทวินตัดบทอย่างรวดเร็ว ชายแก่ส่ายหน้า ไม่มีทางหรอก ตั้งแต่ข้าเกิดมา ยังไม่เคยเห็นอะไรแบบนั้นเลย มันต้องใส่สารอะไรลงไปแน่ ลุงอย่าลืมสิ โลกของเรามันเปลี่ยนไปแล้ว เดี๋ยวนี้เราเห็นคนวิ่งเร็วเท่าหมาป่าเป็นเรื่องปกติ เฮ้อ ก็เพราะไอ้เรื่องบ้าๆแบบนี้ไง มันถึงได้มีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้น แล้วในงานคืนนั้นลุงเห็นอะไรแปลกๆบ้างหรือเปล่าครับ ชายแก่จ้องอีกฝ่ายยังไม่พอใจ เฮ้ย ไหนพวกเองบอกคำถามเดียวไงวะ ไม่เอาน่าลุง ก็เห็นเห็นอยู่ ว่าผมมาเรื่องงานจริงๆ ขอเวลาแค่ไม่กี่นาทีหรอก ชายแก่เงียบไปอีกครั้ง หันหลังมองโทรทัศน์จอตู้ที่เปิดค้างไว้ ขอเถอะครับ พวกเราแค่มาตามหน้าที่ อย่างน้อยก็ขอเข้านั่งคุยได้ไหม ยืนจนตะคริวจะกินแล้วเนี่ย ชายแก่หันกลับมา มองดูแล้วทั้งสี่คนคงจะไม่ยอมลดความพยายามง่ายๆ เออ ก็ได้วะ แต่แป๊บเดียวพอนะ ละครกำลังสนุก เทวินถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ในที่สุด เขาเดินนำทั้งสามเข้าไปนั่งบนแคร่ไม้ไผ่ใต้ถุนบ้าน มีเพียงอนุวัฒน์ที่ไม่ยอมนั่ง เขายืนมองรอบๆบ้านไม้ที่มีข้าวของกองระเกะระกะอย่างสนใจ เสียงฝีเท้าค่อยๆก้าวลงมาจากบันได อ้าว อยากถามอะไรก็ถามมา ครับ จากคำให้การในคืนนั้น ลุงมาถึงบ้านเป็นคนแรกๆ ทำไมรีบไปนักล่ะครับ ลุงด้วงยืนกอดอกหลังพิงเสาไม้ โธ่นึกว่าจะถามอะไร ก็ตอนแรกข้าจะไปหาเหล้าฟรี ว่าจะหยิบสัก5-6 ขวดแล้วเดินกลับบ้าน ก็เลยไปตั้งแต่งานยังไม่เริ่ม แต่จะให้ทำไงได้ ก็กับแกล้มมันอร่อยๆ เพื่อนร่วมโต๊ะก็ไม่มี แบบนี้นั่งสักชั่วโมงก็ไม่เสียหาย ลุงมาที่งานเป็นคนแรกๆเห็นอะไรผิดปกติบ้างหรือเปล่า ผิดปกติหรอ ไม่รู้สิ ฟาร์มของไอ้ปรีดามันเคยปกติซะที่ไหนหรอ มีทั้งผลไม้ยักษ์ มีทั้งคนบ้า <laughs> ไม่เห็นอะไรเลยหรือครับ อย่างเช่นพวกคนแปลกหน้าที่ไม่ใช่คนในหมู่บ้านนะ โอ้ย คนในหมู่บ้านนี่ สำหรับข้ามันก็แปลกหน้าทั้งนั้นแหละ ข้าไม่สนใจหรอก แล้วตอนที่คนเริ่มท้องเสียลุงทำอะไรครับ ตอนนั้นเหรอ ลุงด้วงยืนนึก สายตามองออกไปด้านนอก เอาจริงๆข้าก็ตกใจไม่ต่างจากคนอื่นๆหรอก ตอนแรกก็นึกว่าจะโดนกับเขาด้วย แต่อาการมันไม่ออก ก็เลยรอดตัวไป ตอนนั้นข้าจำได้ว่ามีไอ้หนุ่มคนหนึ่งตะโกนขอกระดาษทิชชู่ ข้าก็หยิบวิ่งไปให้มัน แล้วก็ไปช่วยพยุงคนเจ็บอีก 3-4 คน น่าจะประมาณนี้แหละ คือตอนนั้นข้าเริ่มเมาแล้วจำอะไรไม่ค่อยได้ จู่ๆสายตาของลุงด้วงก็จับจ้องไปยังอนุวัฒน์ เฮ้ยไอ้หนุ่ม เอ็งจะทำอะไรวะ ทุกสายตาหันไปยังชายหนุ่ม เขากำลังก้มตัวลง มองเข้าไปในกระสอบปุ๋ยใบใหญ่ หันกลับมา คือผมแค่สนใจดินในถุงนี่นะครับ ดินที่ไหนล่ะ นั่นมันขี้ค้างคาวเว้ย ลุงด้วงบอก อ้าวเหรอครับ ถึงว่าเนื้อดินมันแปลกๆ ขี้นี่เอง ว่าแล้วก็ใช้นิ้วจิ้มดินสีดำขึ้นมาดม เทวินเห็นเช่นนั้นแล้วนึกสงสัย เอาไว้ทำอะไรเหรอลุง ชายแก่ตอบ ทำดินปืน ฮะ ก็ดินปืนที่ไว้ทำกระสุนล่าหมูป่าไงล่ะ ใช้เองบ้างขายบ้าง อาชีพสัปเหร่อมันไม่ได้มีงานทำทุกวันหรอกนะ แล้วไปเอาขี้ค้างคาวมาจากไหนครับเนี่ย อนุวัฒน์ถาม เอามาจากถ้ำค้างคาวน่ะสิ ตอนขับรถเข้ามาพวกเองมองไม่เห็นภูเขาเหรอ แถวเนี้ยถ้ำค้างคาวเต็มไปหมด แล้วแถวนี้มีหมูป่าให้ล่าด้วยเหรอครับ เอ๊ะ พวกเองนี่ชักจะนอกเรื่องละ ชายแก่เริ่มแสดงหน้าบึ้ง จะมาถามเรื่องงานเลี้ยงหรือส่วนตัววะเนี่ย มันก็จริงของลุง หันมาทางฉัตรชัย มีอะไรจะถามอีกไหมวะ เข้าสายหน้า ไม่น่าจะมีแล้ววะ ชายแก่ยิ้มออกมา เป็นไงล่ะ บอกแล้วว่าไม่ได้อะไรหรอก คนแก่อย่างข้าจะไปรู้อะไรล่ะ เสียเวลาเปล่า ไม่หรอกครับ ไม่แน่ไอ้คนร้ายที่เราตามหา อาจไปมุดหัวอยู่ในถ้ำก็ได้นะ เทวินบอกยิ้มยิ้ม แบทแมนเหรอพี่ ชายหนุ่มหัวเราะในลำคอ ยังไงก็ขอบคุณลุงมากนะครับสำหรับความร่วมมือ เทวินยกมือไหว้อีกฝ่าย ลุงด้วงโบกมือรับไหว้ เออไม่เป็นไร แต่ถ้ามีเที่ยวหน้าอีก ข้ายิงจริงๆนะเว้ย นักสืบยิ้มแย่ๆ ครับลุงงั้นพวกผมขอลาก่อนละกัน ว่าแล้วทุกคนก็ลุกขึ้นยกมือไหว้ลาชายแก่ แล้วเดินกลับไปทางเดิม เออจริงด้วย จู่ๆลุงด้วงก็พูดขึ้นมา ทั้งสี่ชะงักหันกลับมาด้านหลังส่งแววตาสงสัย อะไรนะครับ ข้าเพิ่งนึกได้นะ ว่าจะพูดนานแล้ว เทวินย่นคิ้ว อะไรเหรอครับ ชายแก่มองไปยังพวกเขาเหมือนกำลังมีเรื่องไม่สบายใจ ตอนนี้พวกเองพักอยู่กับไอ้ปรีดาใช่ไหม นักสืบประหลาดใจกับคำถามเล็กๆแต่ก็พยักหน้าตอบ ครับทำไมเหรอ ก็ไม่มีอะไรมาก แค่อยากจะเตือนอะไรนิดหน่อยนะ ข้าก็เห็นไอ้ปรีดามาตั้งแต่มันยังเล็ก พอจะรู้สันดานมันว่าเป็นคนยังไง อยากจะเตือนไว้ว่า คนที่พวกเองควรจะระวังที่สุด ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอก มันนี่แหละ คำพูดนั้นสร้างความประหลาดใจแก่ทั้งสี่อย่างมหันต์ แค่นี้แหละที่อยากพูด ข้าขอตัวก่อนนะ ว่าแล้วลุงด้วงก็หันหลังเดินไปที่บันได เดี๋ยวก่อนสิครับ เทวินร้องออกมา ลุงด้วงเหลียวมองด้วยสายตาไม่พอใจ พวกเองนี่ไม่รักษาคำพูดเลยนะ ไปได้แล้ว ข้าจะไปดูละครต่อ